แมนยูไนเต็ดมีแนวโน้มสงบศึกกับคริสเตียโน โรนัลโดภายใต้แนวคิดยกเลิกสัญญาด้วยความเห็นชอบทั้งสองฝ่าย ซึ่งทีมดังของพรีเมียร์ลีกมองว่าน่าจะส่งผลดีด้วยกันทั้งคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกคาดหมายว่าจะลงโทษโรนัลโดหลังจากเจ้าตัวออกโรงให้สัมภาษณ์ ซึ่งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของสโมสร โดยผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดอาร์โนและจอห์นเมอร์เชอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลเปิดฉากเจรจากับฝ่ายกฎหมาย ขณะที่อีริก เทนฮากกุนซือชาวดัตช์จะร่วมประชุมด้วยเช่นกัน ในฐานะคู่กรณีของนักเตะ แน่นอนว่าด้วยข้อกฎหมายปีศาจแดงสามารถลงดาบนักเตะที่อยู่กับสโมสรได้ เนื่องจากทำให้ทีมเสียชื่อเสียง ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งโรนัลโดอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากเอริก เทนฮากแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างทีมพลังหนุ่มขึ้นมาได้ทำให้ทั้งสองฝ่ายน่าจะตกลงแยกทางกันเพื่อผลประโยชน์ของทั้งคู่ ขณะเดียวกันปีศาจแดงก็มีแผนหากองหน้าคนใหม่มาแทนที่โรนัลโด งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย